รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมภาพก็คือพระครูสุจิตรัตนากร ด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดบึงบาประภาสวัต เจ้าคณะอำเภอหนองเสือ วัดบึงบาประภาสวัต ตำบลบึงบา อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี ตอนนี้ ก็ จัดภูมิทัศน์ วัดบึงบา กำลังย้ายเมรุ เพื่อปรับสถานที่ ใหม่ และทางวัดก็ จะมีการ สร้างหลวงปู่ทวด หน้าตักกว้าง 29 เมตร ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย มาร่วม ทำบุญและบริจาคทรัพย์ กำลังศรัทธา ในครั้งนี้ ก็ทางวัดก็ มี ท้าวเวสสุวรรณ และก็ ไอ้ไข่ประจำวัดบึงบา ก็ขอให้ญาติโยมมา ไหว้ กราบ ท้าวเวสสุวรรณและไอ้ไข่วัดบึงบาได้ขณะนี้ พระประจำวัดหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อ ที่พระประธานหลวงพ่อ เมตตา ก็ให้ญาติโยมทั้งหลายมาร่วม นมัสการในครั้งนี้ ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายมาร่วมกัน ทำบุญ ทางวัดก็ กำลังบูรณะ ปฏิสังขรณ์เพื่อจัดภูมิพัฒน์ในครั้งนี้ก็ให้วัดเป็นที่ สถานที่ กราบไหว้บูชาอาตมาภาพขอให้ญาติโยมทั้งหลายมีความศรัทธาจะร่วมทำบุญ ทางวัดบึงบาประภาสวัต ก็ร่วมบริจาคได้ตาม กำลังศรัทธา ในครั้งนี้ ก็สุดท้ายนี้ ก็ขอเอาอำนาจ คุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงปกปักรักษา ให้ญาติโยม จงมีความสุขความเจริญ ในธรรม เป็นนิจเทินขอเจริญพร
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับทางทบ5นะครับเวลา 5:30 ทุกๆวันเสาร์นะครับเวลาดีๆมีสาระประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวันนี้ผมนั่งกับพระคุณเจ้าที่เมตตาปานีนะครับเจ้าคณะอำเภอนะครับวัดบึงบาสภาธวัฒน์นะ ตำบลบึงบานะอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับมีสาระดีๆจะบอกแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับเดี๋ยวกราบเรียนคุณพี่ว่าคุณพี่มีอะไรที่จะช่วยทางวัดไหมมีนะฮะกราบสวัสดีคุณพี่ครับและหลวงพ่อคุณเจ้าด้วยมีอะไรจะพูดทางรายการสักหน่อยไหม
เจริญพร
อ๋อ
ครับ
ก็พอดี
ครับ
ทางวัดนะฮะวัดบึงบาประภาสวัตนะครับอยู่คลอง10อำเภอหนองเสือปทุมธานีนะครับก็
ครับ ครับ ครับ
กำลังจัด พื้นที่บริเวณวัดนะครับให้ดูเป็นสง่าราศีนะครับท่าน
ครับผม ครับ
พระครูสุจิตรัตนากรด็อกเตอร์ท่านก็เลยมีแนวคิดว่าจะย้ายเมรุนะฮะจาก
ครับ
ที่อยู่หน้าวัดให้ไปอยู่ที่ทางท้ายวัด
ครับ อืม
นะครับซึ่งเป็นบริเวณกว้างแล้วก็สามารถที่จะรองรับ
ครับผม
พี่น้องประชาชน
ครับ
นะครับแล้วก็ทำให้บริเวณในวัดเนี่ยครับดูแล้ว สวยนะครับแล้วก็เป็นสง่า นะครับแล้วรองรับพี่น้องประชาชนที่จะเข้ามาได้อย่างดี
ครับผม
นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับคุณพี่ที่เป็น ผู้ช่วยท่านเจ้าวาดนะครับที่ดูแลภายในวัดด้วยนะครับขอเชิญนะครับสาธุชนคนใจบุญนะครับตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อจะย้ายเมรุไปไว้ข้างหลังนะครับสาธุชนคนใดที่มีเศษเงินเศษทองหรือว่ามีกำลังทุนกำลังทรัพย์นะครับไม่ว่าทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนพ่อค้าแม่ค้าประชาชนหรือว่าเจ้าของโรงงานต่างๆนะติดต่อเบอร์พระคุณเจ้านะครับ เจ้าวาดนะเจ้าคณะอำเภอนะครับและหมายเลขบัญชีนะครับโอนร่วมแรงร่วมใจช่วยกันนะครับเอาละครับวันนี้รายการดีๆผมตะโกนเดชได้กราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับอาทิตย์หน้าพบกับผมใหม่นะครับสวัสดีครับ
เจริญพร